Welcome to Max Muay Thai. Get ready for world-class action from start to finish.
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสด Max มวยไทย ความมันระดับโลก และขอเชิญพบกับ สอง หนุ่ม สอง มุม กับ สอง พิธีกรระดับโลกภูมิ Max มวยไทย และเบียร์ Max มวยไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Ladies and gentlemen, it's time!
สวัสดีคุณผู้ชมทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมไปถึงเพื่อนๆในสนาม Max มวยไทยสเตเดียม pattaya ของเราด้วย ต้องขอบอกก่อนว่าชื่นใจครับ ช่วงหลังนี้ผมก็เดินทางมาทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกซ่องทุกมุมที่
เดี๋ยวนะทุกซอกกอไก่กอไก่ ทุกซอกทุกมุม
ผมก็บอกว่าซอกคุณหูหาเรื่องหรือเปล่าก็ได้คุณ
ไม่ไม่ไม่นะ
เออนั่นแหละนะต้องบอกว่าทุกที่ที่ไปตอนนี้มีแต่คนทักนะครับผมมีแต่คนชื่นชม Max มวยไทยขอบคุณมากจริงๆ นี่คือรายการ muaythai ที่คนทำคนทำเป็นคนไทยและทำเพื่อคนไทยจริงๆนะครับแต่ทุกวันนี้เราก้าวกระโดดไปสู่ระดับอินเตอร์แล้วถ่ายทอดสดกว่า สี่สิบ ประเทศ เรามีอัตราการแตกเยอะที่สุด อัตราการน็อกสูงที่สุด ถ้าวันนี้เป็นวันแรกที่คุณเปิดเข้ามาดูเราผมขอเวลาคุณ สอง ชั่วโมงครึ่ง แล้วคุณจะทราบว่าทำไม เราถึงเป็นรายการมวยอันดับหนึ่งของประเทศไทย ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ความมันระดับโลก ขอต้อนรับเข้าสู่ แปด Max มวยไทย
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Max Muay Thai Stadium, Pattaya. Tonight, you are about to witnessing an extreme Muay Thai live broadcasting on Channel eight. This is Max Muay Thai. I'm your host tonight, Beer Max, and this is Pool Max Muay Thai.
Hello, ladies and gentlemen. Let me just ask for two and a half hours of your time, and we will show you why we are the number one Muay Thai show in Thailand. We are now broadcasting live to over forty countries across the world, and we have got seven deadly Muay Thai matches coming up with six fighters from all over the globe, including Thai, France, Italy, China, Australia, and Scotland.
ครับในค่ำคืนนี้ครับศึก Max Ultimate ครับยอดนักชกไทยปะทะยอดนักชกจากทั่วทุกมุมโลก ในค่ำคืนนี้เรามีนักชกจากประเทศฝรั่งเศส อิตาลี จีน ออสเตรเลีย และสกอตแลนด์ครับ วันนี้มันสะใจแน่นอนและคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้ครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเวทีนี้เนี่ยปั้นนักมวยระดับโลกมาหลายคนแล้วนะครับ วันนี้ยอดทรพีนะครับเจอกับแอนดรูว์มิลเลอร์ถ้ายอดทรพีเนี่ยเอ้ย
ยอดยอดปัตตภีครับ
โทษทีครับลิ้นไก่สั้นเฮ้ย วันนี้นี่พูดเลยมั่วไปหมดแล้วเนี่ย ยอดทรพี
ยอดปัตต
ยังพูดออกมาได้ ยอดปัตตภีถ้าชนะได้นะครับ วันนี้จะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ทันทีเลยนะครับ ต้องขอบอกว่าคู่นี้คู่ที่ หก ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ครับคู่ที่หกนี่แอนดรูมิลเลอร์นะครับจากสกอตแลนด์คนนี้เป็นนักชกนะครับจอมล้มแชมป์เพราะว่าคราวที่แล้วก็เอาชนะแชมป์ muaythai ตัดเชือกมาได้คราวนี้มาเจอกับยอดปัตตภีสอศิริลักษณ์ซึ่งเป็นแชมป์ muaythai ตัดเชือกฉายาขุนเข่าพันข้าวเหนียวครับก็ต้องไปดูครับว่าเขาจะสามารถล้มแชมป์ได้อีกหนึ่งคนหรือเปล่านี่คือคู่ที่หกของรายการในค่ำคืนนี้ครับ
Our main event, ladies and gentlemen, coming up in the sixth. Do not miss that one. Yod Patapi taking on Andrew Miller from Scotland. Whoever wins this will become our new next superstar. I take it you're from Scotland, ma'am. Hey, well done. สกอตเยอะนะครับวันนี้มาเชียร์กันนะครับสำหรับแอนดรูว์มิลเลอร์นะครับในคู่ที่ หก คู่เอกของเราครับ แน่นอนเวทีนี้เนี่ยจะมีกฎกติกาที่แตกต่างจากเวทีมวยอื่น เวทีอื่นไม่มีกติกานี้นั่นคือ ชกสนุกนะครับ รับโบนัสไป ห้าพัน ชกโคตรมันรับซุปเปอร์โบนัสไป หมื่น บาทครับ
เอาครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมามันกับมวยคู่แรกกับการถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลกปาด max muaythai คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลกปาด max muaythai
Ladies and gentlemen, let's have some fun. First fight tonight, a war between Thailand and France.
ในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับในศึก Max Ultimate Thai ปะทะฝรั่งเศสครับนักชกในมุมน้ำเงินครับนักชกแดนน้ำหอมประเทศฝรั่งเศสสังกัดค่ายววิวัฒนานนท์จังหวัดกรุงเทพมหานครครับวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้นี่เป็นมวยทรหดและก็ทางโปรโมเตอร์นี่แอบกระซิบว่านี่คือนักชกมวยต่างชาติที่เป็นมวยเข่าครับ
เข้าวงในแล้วก็ล็อกตีเข่าตลอดใช่ไหมครับ
อ่าครับเพราะว่าปกตินักชกต่างชาตินี่จะเป็นมวยหมัดซะส่วนใหญ่แต่คนนี้นี่เป็นมวยเข่าก็น่าสนใจมาก
ครับอ่า คนนี้ น่าสนใจนะครับ เป็นคนที่เขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับ คล้ายๆคุณเลย กล้าได้เสียนะครับ คุณเบียร์ของเรา ไปต่อดีกว่า Ladies and gentlemen, our first fighter tonight in the blue corner, a French warrior, twenty-six years of age, training at War Witwatnanon Gym. He is a in-style fighter, loves to grapple, loves to get inside and use his knees, and he holds a very good professional record, twenty-one professional fights, fifteen victories, three draws, and only a mere three losses.
สถิติการชกครับชกมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด fight ครับชนะ สิบห้า fight แพ้ สาม fight เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศฝรั่งเศสสังกัดค่ายววิวัฒนานนท์มันเซอร์ออวูส
ปรบมือดังๆ Ladies and gentlemen, put your hands together and welcome our French warrior fighting out of the blue corner tonight, Mansor Awus.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงนักชกจากอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วครับสังกัดค่ายเกียรตินครชนจังหวัดชลบุรีวัย สิบเจ็ด ปีครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, a young Thai warrior fighting out of Salakel, seventeen years of age, but very powerful fighter. Also an infighter, loves to grapple. Beware of those knees and those elbows. They are pretty deadly. He has already notched up over sixty professional fights at this young age with forty-seven professional victories.
สถิติการชกครับชกมาแล้ว หกสิบสอง fight ชนะ สี่สิบเจ็ด fight แพ้ สิบสาม fight เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดสระแก้วซุปเปอร์บอยเกียรตินครชน
อ้าวกำลังใจคนไทยอยู่ไหนเอ่ย Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior tonight, representing Sagel, seventeen years of age, Superboy Kiatnakornchon.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ความมันความสนุกความเร้าใจของ แปด แม็ก muaythai นะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ช่อง แปด นั้นเสิร์ฟความมันความสนุกเหล่านี้นะครับ ให้กับท่านผู้ชมตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
รายการแปดแม็ก muaythai เป็นรายการที่คนไทยและก็ชาวต่างชาติต่างยอมรับนะครับเป็นความมันความสนุกความเร้าใจครับแล้ววันนี้รวบรวมนัก muaythai และก็ต่างชาติแน่นเช่นเคยครับ และคู่เปิดหัวของรายการครับเป็นการเจอกันระหว่างซูเปอร์บอยเกียรตินครชนจากไทยครับกับมานเซอร์อาวุธจากฝรั่งเศส
หรือว่ามานเซอร์วอวิวัฒนานนท์นะครับ ยืนยันกันตรงนี้เลยนะครับว่าเรตติ้งของ แปด แม็ก muaythai นั้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับตอนนี้ไม่ใช่ว่าเป็นคำคุยโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมที่เข้าชมที่แม็กซ์สเตเดียมแห่งนี้นะครับทุกวันอาทิตย์ อย่าว่าแต่ที่นั่งเลยครับที่ยืนนั้นแทบจะไม่มีให้เห็นนะครับ
นี่แหละครับ ยิงจัดมวยมันแฟนมวยให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับแล้วก็ยังมีเงินรางวัลโบนัสแล้วก็ซุปเปอร์โบนัสรอแจกให้กับนักมวยที่ชกกันมันและก็โคตรมันครับ เอาละครับไปรู้จักกับนักมวยทั้งคู่กันก่อนครับมันเซอร์อาวุสนะครับจากประเทศฝรั่งเศสปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ค่ายวอวิวัฒนานนท์ครับกรุงเทพมหานครอายุ ยี่สิบหก ปี
กรรมการธนภัทรเสือแก้วนะครับทำหน้าที่บนเวทีส่วนให้คะแนนสามท่านนั้นมีประภัยประเทศธนวุฒิดังรองนุสรณ์และก็พงศักดิ์แป้นละม่อมครับ
ส่วนทางด้านซุปเปอร์บอยครับนายสมชายบุญทองจากอำเภอคลองหาดสระแก้วครับสิบเจ็ดปีสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรเคยเดินทางมาชกหนึ่งครั้งครับชนะคะแนนลุสลานซามานอฟจากรัสเซียฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยเกียรตินครชนครับ ของคุณสมชายมิตซูครับ วันนี้
หรือว่าคุณสมชายสำนักบกนะครับ คนที่ขึ้นไปถอดมงคลนั้นก็คือน้องชายของคุณสมชายนั่นก็คืออดีต ดาวดังนะครับภูหลวงเกียรตินครชน
ถือว่าเป็นค่ายมวยอีกหนึ่งค่ายที่ไม่ธรรมดาครับเช่นเดียวกับวอลวิวัฒนานนท์ครับ ของคุณทางด้านวิสูตรวิวัฒนานนท์นะครับแล้วก็มีกองลาสิทธิ์หมื่นโสเป็นเทรนเนอร์ประจำค่าย
หรือคนวงการมามวยรู้จักในนามของ เสี่ยแอดสิงห์ท่าเรือครับอ่าเอาละครับเริ่มยกที่หนึ่งครับ
เสี่ยแอดนี่ต้องบอกว่าทำนัก muaythai เป็นแชมป์มามากมายครับ ดูมาดูนักชกต่างชาติบ้างครับในพิกัดหกสิบสี่กิโลกรัมวันนี้ครับมานเซอร์
อ่าวันนี้ยังไม่เห็นเงาของลูกชายเสี่ยแอดนะครับ ก็คือคุณกิติ วิวัฒนานนท์ครับอ่าปกติแล้วถ้าค่ายมวยวอวิวัฒนานนท์มานี่ก็ต้องมีคุณกิตินะครับ
ไปไหนไปด้วยครับโอ้โหแต่มานเซอร์นี่เป็นประเภทมวยเข่านะครับนักชกต่างชาติคนนี้
อ่า
อาจจะไม่เหมือนนักชกต่างชาติรายอื่นๆครับที่เป็นประเภทต่อยหมัด เจาะยางแบบนี้
โอ้โหซุปเปอร์บอยเอาคืนหนักๆเลยครับ แม้ว่ารูปร่างจะเล็กกว่านิดหน่อย
เป็นทางด้านมานเซอร์ครับขยับ ใครออกก่อนนี้ได้เปรียบแม่จะต่อยหมัดครับหลุดมาจับเข่า โอ้โห
ยก อ้าว เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ
ทางด้านซุปเปอร์บอยครับสไตล์บู๊อยู่แล้วครับ
มันเซอร์นั้นมีลูกเตะพับไหนอ้าแล้วจับแล้วนี่ครับแม่ พยายามจะโหนตัวนะครับมันเซอร์นั้นเททิ้งเลยครับ
ดูครับมานเซอร์ยี่สิบหกปีครับจากฝรั่งเศส
โอ้เจอหมัดขวานี่ต้องถอยกรูดเลยครับมันเซอร์ อ่าแล้วก็ศอกขวามาอีกแล้วครับซุปเปอร์บอย
นี่ครับจับตาดูดีๆครับซุปเปอร์บอยนี่เป็นประเภทศอกอันตรายครับ ขยับเดินหน้าลุยลูกเดียวครับวางแข้งขวาเจาะท่อนล่างไปก่อนครับนี่ครับที่หมัดขวาตรงแล้วก็แข้งขวาแม่แลกกับหมัดเลยครับ
โอ้โหครับแข้งขวาของซุปเปอร์บอย เน้นก็ที่บริเวณใช้ชายโครงของมานเซอร์แหละครับ
โอ้โหนี่เตะพับในครับ มานเซอร์ อ่านี่อีกแล้วครับพอเตะขานี่เจอหมัดสวนทันทีครับ
โอ้ย มานเซอร์นั้นรอจังหวะอยู่แล้วนะครับจังหวะที่ซุปเปอร์บอยนั้นเตะล่างแกทิ้งด้วยหมัดขวาทั้งไหล่เลยครับ สายนั้นรอวัดระยะ
ต้องบอกว่ามานเซอร์นี่กระดูกการผ่านมวยพอสมควรเลยครับ นักชกไทยนี่ห้ามประมาทครับ ดูวงในการไล่แขนครับไม่ธรรมดาครับนี่คีบและเสียบ ดูครับ
โอ้โห
จับก็ไม่ได้เสียเปรียบนะครับวงในของมานเซอร์ ซุปเปอร์บอยเป็นฝ่ายสืบเท้าเดินที่หมัดขวานี่ครับมานเซอร์สวนทันทีครับ
พยายามจะใช้เหลี่ยมครับซุปเปอร์บอย
โอ้ดูครับคู่นี้ผัดกันลุกผัดกันรับครับ นี่ครับเตะพับใน สวนคืนด้วยแข้งขวานี่ครับปักศอกขวายัดเข้าไปเลยครับซุปเปอร์บอย
ได้ได้เสียวแล้วครับศอกขวาของซุปเปอร์บอยดอกนี้
ค่อนข้างที่จะทันเกมครับคู่ที่สูสีหมดยกแรกครับ กลับเข้าสู่เวที Max Stadium pattaya ครับกับแปด Max muaythai ครับ เป็นรายการมวยที่อัตราการแตกนี่เยอะที่สุดครับ แล้วก็ ความมันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับสุดยอดอยู่แล้วครับนี่ครับศอกขวาของซูเปอร์บอยและสวนคืนด้วยแข้งขวาอีกหนึ่งดอกครับ มีจังหวะแลกกันให้เห็นชัดๆนี่ครับแข้งกับหมัดครับ
อืม
โอ้
แล้วปักศอกขวาเข้าไปนี่เต็มหน้าเลยครับแม่
ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับมาตามกันต่อยกที่สองนี่ครับเปิดฉากมาสับมือสาดเข้าใส่เลยครับซูเปอร์บอย
เอาละครับมีศอกสลับด้วยครับซุปเปอร์บอยในขณะที่มาสเตอร์นั้นพยายามจะกดคอลงมาตีครับ
นี่ครับเป็นประเภทต่างชาติแต่เป็นมวยเข่านะครับ ถนัดเข่ามากกว่าหมัดแต่ก็มีหมัดที่อันตรายดูครับเสียบซ้าย
โอ้โห จังหวะขวางและเสียบซ้ายของมาสเตอร์นั้นอันตรายครับ
โอ้แล้วตั้งกำแพงคาทันทีเลยครับซูเปอร์บอย ขยับโอ้โหทิ้งขวาครับวงไหนเสียบอ้าไปเสียหลักล้มลงไปครับ
ลุกขึ้นมาว่ากันต่อครับ ซุปเปอร์บอยเป็นฝ่ายเบียดเข้าหา
โอ้โหลูกนี้ครับไปนิดเดียวโอ้โห อ่าค่อมไปนิดเดียวครับศอกของมาเซอร์และตีซ้าย
อ้าวเจอศอกขวาของซุปเปอร์บอยเหมือนกันซุปเปอร์บอยพยายามจะกดกดและเสียบด้วยซ้ายและตั้งกำแพงคา
ลูกตั้งกำแพงคานี่มาเซอร์นี่ไม่ชอบนะครับ อยู่ก็พยายามจะแย็บซ้ายนำเข้าไปซูเปอร์บอยสวนด้วยหมัดเลยครับแข้งขวาคืนด้วยขวา
เอาละครับ
ต่างฝ่ายต่างฝ่ายต่างเปิดเกมลุยเข้าหากันเลยครับ ดูครับดูการไล่แขนเสียบซ้ายอีกแล้วครับ อ่าเป็นถนัดขวาแต่เสียบซ้ายนี่จะแจ้งครับ
เป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าใส่กับซุปเปอร์บอยโอ้ยมาสเตอร์ทิ้งด้วยหมัดขวาแต่คล่อมครับอ้าวซุปเปอร์บอยเล่นงานฐานรากบ้างแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวดูครับทนได้หรือเปล่าครับช่วงล่างของทางด้านมานเซอร์ จากฝรั่งเศสครับซูเปอร์บอยจากสระแก้วโอ้โห ขวากับขวาครับคนละทีครับ
อ่าหมายสูงทั้งคู่เลยครับโอ้แล้วเสียบนี่ครับคาตั้งกำแพงแล้วมีศอกสลับ
โอ้คู่นี้ หายใจล้นต้นคอครับนี่พยายามต่อยหมัดหนึ่งสองตั้งแขนกดแขนมาเสียบขวา
โอ้โหดูกับมาสเตอร์ก็สู้ครับ อ่าอ่าแล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยดูดูครับฝรั่งต่างชาติ
เห็นได้ชัดๆสองครั้งซ้อนๆแล้วนะครับสำหรับซูเปอร์บอยโดนทั้งมานเซอร์บิดหักเท วงในไปลงล่างซะอย่างนั้นครับซูเปอร์บอย
นี่ครับหมัดหนึ่งสองของมานเซอร์นั้นอันตรายแกต่อยหนึ่งสองแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ
โอ้มานเซอร์นี่ค่อนข้างที่จะบี้อย่างเดียวแล้วครับพยายามไปหน้าขวางหน้า ซูเปอร์บอยตอนนี้อยู่ที่ท่าทรหดครับการยืนระยะ นี่ครับสับล่างทันทีครับ
อ่าแล้วโอ้ย
โอ้ย
อ่าจังหวะสวนหมัดได้เสียวจริงๆครับ
เจอ เมื่อสักครู่นี้เจอฮุกขวาของซุปเปอร์บอยแต่ดูวงในครับ อ่า ทำอยู่เกือบฝ่ายเดียวเลยครับ มานเซอร์โอ้ยอ้าวเจอหมัดขวา
โอ้ย อ้าวจังหวะสวนหมัดขวาด้วยกันครับแม่ของมานเซอร์นั้นแม่นกว่าครับ
ถึงกับถอยกลูดเลยครับทางด้านซูเปอร์บอย เอาละครับ มานเซอร์ซูเปอร์บอยชิงต่อยก่อนครับ โอ้โหศอก ตัวแข็งเสียบซ้ายอีกหนึ่งดอกเสียบไปอีกหนึ่งดอกครับ
โอ้ย ลูกเก่งของมานเซอร์เลยครับดูครับโอ้ยขวางแล้วก็เสียบด้วยเข่าซ้ายครับ
หมดยกครับโอ้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ โอ้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับแปด max muaythai มวยมันๆแบบนี้ครับนี่คือเพียงคู่เปิดหัวของรายการนะครับ โอ้โหใส่กันฝุ่นตลบเลยครับ ระหว่างซูเปอร์บอยกับมานเซอร์ครับ ช่วงแรกๆครับยังเดินลุยอยู่จะเจอเหลี่ยมของมานเซอร์ไปสองดอกซ้อนๆครับ โอ้โห หวังสูงด้วยกันทั้งคู่เลยครับจังหวะแข้งนี้ นี่ครับขวาตรงครับโอ้โห
อ่าแล้วหมัดขวาของมานเซอร์นั้นถึงก่อนและมีศอกขวาสลับด้วยครับโอ้ย เลนาซูเปอร์บอยนั้นหน้าสะบัดไปเลยครับ อ่าสามนาทีที่เหลือครับ
เอาละครับเปิดฉากมาเดินลุกไล่ก่อนอีกแล้วครับทางด้านซูเปอร์บอย ขยับตี ดูครับเสียบจังหวะเสียบซ้ายนี่แต่ละดอกครับ ขยับโอ้โหหมัดถึงก่อนครับมานเซอร์อ้าวอีกแล้วครับ
โอ้ยนี่ครับปักหลักแรกหมัดสวนหมัดกันได้เสียวเลยครับแม่มานเซอร์มีเข่าซ้าย จังหวะเสียบของมานเซอร์นั้นทำได้ดีครับ
ซูเปอร์บอยขยับเดินครับอ่ามานเซอร์นี่มียับซ้ายกวนใจอยู่ครับ ยังเริ่มเดินแต่เดินช้าได้เจออาวุธของมานเซอร์ได้นะครับ
อ่าดูครับขยับช้าปั๊บนี่มานเซอร์กันต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วมีศอกขวาสลับครับ โอ้ย
โอ้วงในไปลงล่างซะอย่างนั้นครับ กลายเป็นฝ่ายซูเปอร์บอยเดินเข้าหานี่ครับเจอยับซ้ายกวนใจอีกแล้วครับ แล้วก็แข้งซ้ายเตะพับในอ้าวลุยอีกชุดหนึ่งครับซูเปอร์บอย โอ้ วงในนี่ต้องบอกว่ามานเซอร์นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับโอ้โหหมัดขวาอีกแล้วเสียบซ้ายสวนด้วยขวาครับ
ซุปเปอร์บอยพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเจาะล่างอ้าวเจอมานเซอร์เจาะล่างเหมือนกัน
โอ้ซูเปอร์บอยพยายามจะทุบด้วยหมัดขวาครับแต่ดูครับวงในเจอเสียบซ้ายอีกแล้วครับ อ่าพยายามจะนี่ครับค้ำเอาไว้ครับซูเปอร์บอยเดินลุยเจอศอก
อ้าว พยายามจะลุยเอาคืนแล้วครับซุปเปอร์บอย
พอเดินช้านี่เจอศอกเจอหมัดของมานเซอร์ครับ โอ้โหมีศอกกลับโชว์อีกครับ
อ้าว
เดี๋ยวพยายามทำแล้วก็ที่หมัดโอ้โหหลุดเจอสวนครับ อ่า
อ้าวโอ้ยมาแล้วครับโอ้ยหมัดขวาของซุปเปอร์บอย
โอ้ทำเอาฮือฮาเลยครับชุดนี้อ้าวมานเซอร์ ไม่มีตกใจแล้วครับ ซูเปอร์บอยขยับเดิน หาไม่ได้ครับในช่วงปลายยกพยายามจะฮุกซ้าย
โอ้พยายามจะทิ้งหมัด อ่าเจอมาเซอร์เสียบด้วยซ้าย
อ่าดูครับ ซูเปอร์บอยยังเป็นฝ่ายนี่ครับเจอศอกกลับอีกแล้วพอช้านี่เจออาวุธของมานเซอร์เลยครับเลือกออกทันทีเลยครับมานเซอร์ อ้าวแม่ศอกกลับไปหลุดเอ้า
โอ้ยอ้าวเจอหมัดขวาของซุปเปอร์บอยเข้าไปโอ้ออกอาการได้เห็นเอ้าซุปเปอร์บอยได้ใจแล้วครับลุยใหญ่
อ่าไปเล่นครับ โอ้โหศอกหลุดอีกแล้วครับ
โอ้ยเอาแล้วครับอ่าเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัด แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ย
ตอนนี้กลายเป็นซูเปอร์บอยไล่ทุบมานเซอร์ครับ
เอา มาแล้วครับโอ้ยนี่ครับ
โอ้ย
ลุยเป็นชุดเลยครับซุปเปอร์บอย
เอาละครับมานเซอร์แม่ เจอชุดเดียวนี่จะเป็นผลร้ายหรือเปล่าครับ
โอ้แล้วมีแข้งขวาสลับแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา เอามาเซอร์เอาจังหวะแทงเจอเกี่ยว
โอ้ลุกช้าครับโอ้สุดท้ายครบสามยกครับ โอ้นี่แหละครับ muaythai อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ กำลังจะเข้าป้ายแบบใสๆครับ ในช่วงปลายยกเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับดูครับ จังหวะเสียบซ้ายแล้วก็ทุบของทางด้าน ซุปเปอร์บอยครับสับศอกเจอสวนครับนี่ฮะเป็นชุดครับ
นี่ครับจังหวะดึงจังหวะดึงดึงแล้วโดนครับ
โอ้ย ดึงไม่พ้นจริงๆครับ จะเป็นเรื่องหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูกันครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนครับโอ้โห ดูแล้วไม่พอใจผลการชกของตัวเองพอสมควรเลยครับสำหรับมานเซอร์ อาวุสครับจากฝรั่งเศส ไปผ่อนเกมครับ
อ่า
ไปเล่นด้วยครับ เอาละครับคะแนนไปถึงคุณเบียร์ครับไปลุ้นกันครับบนเวที
คุณผู้ชมครับมวยในค่ำคืนนี้เนี่ยเดือดกันตั้งแต่คู่แรกเลยครับ ไปถามท่านผู้ชมในสนามกันดีกว่า มันไหมครับ สุดยอดจริงมวยคู่นี้ ก่อนอื่นเลยครับ เราไปลุ้นกันว่ามันขนาดนี้ รางวัลโบนัสหรือซุปเปอร์โบนัสจะแตกหรือไม่ครับ Ladies and gentlemen, it's time for bonus round. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Bonus ปุ๋ยโฟร์แมน ได้โบนัสสักคู่คนละ ห้าพัน บาทครับ และตอนนี้ผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ After three rounds of action and the winner is Red Corner Superboy เกียรตินครชน คุณผู้ชมครับเรายังมีความมันขนาดนี้ หรืออาจจะมันยิ่งกว่านี้อีกถึง หก คู่ด้วยกัน อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับ คู่หน้าไทยปะทะฝรั่งเศสครับ Next Fight Thailand versus France นี่แหละครับศึก muaythai ความมันระดับโลกบาท Max muaythai